นอนนะคะ อยากได้วาร์ปต้องเปย์ก่อน
อุ้ย 600แล้วเธอ นอนอ่ะดีแล้ว สวัสดีพี่กอบแก๊ปสายป่าด้วยนะคะ
ใครใจดีนะคะส่งของขวัญสวัสดีค่ะคุณบุญมีใครใจดีส่งของขวัญให้วีเจได้เลยนะคะ
พี่อุ้มสวัสดีนะคะน้องอุ้มสวัสดีนะคะน้องอุ้ม พี่อ้ำปะ
อย่าเก่งนะคืนนี้
เปย์เท่าไหร่ได้ไลน์เขาถาม
เปย์เท่าไหร่ได้ไลน์อ่ะ ก็เท่าไหร่ดี winner สัก5 ตัวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ไลน์เลย เสียงเวลาโดนมีดบาดโอ๊ย โอ๊ย
มารุโจ้สวัสดีค่ะ
พี่จานสวัสดีค่ะ
อุ้ยจะ700ขึ้นแล้ว เอ้า
ดีค่ะพี่จานไม่นอนเหรอคะ
ไม่ใช่พี่น้องน้องจานน้องน้องจาน
อ๋อน้องดวงจันทร์เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาทักทายพูดคุยขอบคุณนะคะ ใครใจดีส่งของขวัญให้วีเจได้เลยนะ
เร็วขึ้นจะ700แล้วนอนหรือว่าแกจะ
พี่ชื่ออะไรเหรอคะเบาได้เบาฮันนี่ทำไมอ่ะ โอ้ยสวยจังนะชื่อฮันนี่นะคะ
เออ600เอออันนี้ว่ามาว่า น่าร
ขอบัคุณนะน้องดวงจันทร์
ก
ใครเข้ามาทักทายพูดคุยกับวีเจได้เลยนะคะที่ส่งของขวัญให้เราได้นะ เนนจา